แหล่งข่าวผู้นำระดับสูงกองทัพกะเหรี่ยงคาเรนนีเปิดเผยว่าทางกองกำลังป้องกันประชาชนคาเรนนี KNDF ได้มีการส่งกำลังเข้าไปในพื้นที่เมืองโมเบียเขตรัฐฉานที่ติดอยู่กับเมืองลอยก่อเมืองหลวงของรัฐคาเรนีเพื่อสกัดกั้นการรุกคืบของทหารเมียนมาที่ยังคงพยายามบุกแล้วก็เสริมกำลังทหารราบเข้าไปที่เมืองลอยก่อซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐคาเรนี ทั้งนี้ในพื้นที่เมืองโมเบียมีกองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเมียนมาหลายเผ่าพันธุ์ส่วนที่กำลังต่อสู้กับทหารเมียนมาและบางส่วนก็ได้พยายามบุกเข้าไปในเมืองเนปิดอร์ของเมียนมาค่ะ ส่วนในพื้นที่รัฐคาเรนีที่ติดกับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนตรงข้ามกับบ้านห้วยมะเขือส้มตำบลหมอกจำแปอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเมื่อวานนี้เวลาประมาณบ่ายสองรถบรรทุกของทหารเมียนมา3คันได้เดินทางมาถึงค่ายดอยสามเมืองเบื้องต้นคาดว่าเป็นการบรรทุกอาวุธหนักค่ะส่งไปยัง ฐานทหารเมียนมาหลังทหารเมียนมาพยายามเข้ายึดค่ายเดิมของทหารเมียนมาที่ถูกฝ่ายทหารคาเรนียึดได้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ